สวัสดี ตอนนี้เรามีช่องทางที่จะ donate ให้เราได้แล้วนะ อยู่ใต้คลิปเลย
ทำงานเลย
แล้วอย่างนั้นต้องปีนกลับไปใหม่ไปเนี่ย
เฮ้ยเออน่าจะมี
<laughs> เหมือนเราต้องเอาไม่ก็ประแจหรือก็ค้อนนั่นแหละ ต้องใช้
ยังลุ้นไม่หายเลยอะ
<laughs> เหงื่อพี่แตกมืออ่ะ เอาวะส่งสายตาก็รู้ใจ เฮ้ย
I could do this all day.
เฮ้ยอะไรวะ
เหมือนต้องส่งอาวุธปะ เดี๋ยวเหมือนอาร์มต้องมาก่อนวะ มันคุย อ่ะ
Don't I recognize you from somewhere?
I don't know. Maybe.
You used to work in...
ไหนพี่อยู่ไหนน่ะ
ถ้าเกิดพี่หยิบเลยไม่เป็นไรปะ
Hey! That's my wrench!
Sorry. A drill basin. Nice.
อาร์มต้องคุยกับมันก่อนวะ
เดี๋ยว
อาร์มทำอะไร
ต้องให้สายเก่า
เอ
Hey.
อ
Hey.
มาวะ
What do you want?
นี่โดโด
What do I want?
Yeah, what do you want?
โด โดดีโดดีโดดีโดแล้วไปไงต่ออ่ะ
พี่มีประแจใช่ไหม
Yes sir
น่ามันต้องผ่านประตูแน่พี่
ดังดิ
ต้องมีวิธีหนึ่ง
เออ
ไอ้ถังขยะนี้มันมูฟได้อะ
Looks like there's something behind that bin.
เฮ้ยอาร์มเจอแล้ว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 
ฮะ
This could be useful.
นี่ไง
We could use this hatch.
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้โห
โอเคพี่ก็ไปหาอาร์มได้แล้ว
มาพี่มา มี
เย้ โอ้ ไม่ได้เห็นแสงบรรยากาศตั้งนาน ตั้งแต่เข้ามาก็โดนต่อยมีเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เออ
เดี๋ยว เฮ้ย
That's gonna be a problem.
อะไรอะ
ชิบหายอาร์ม
Get on the other side and help me.
อาร์มต้องรอ พี่เหรอ
You know the
อาร์มทั้งนั้นรอแป๊บ
โอ้
All right.
โอเค เฮ้อ
Get on the other side and help.
มา
เอ
แจ๋ว
๋
All right.
เข้มงวดจังอะ
เออ ไอตรงนี้จังหวะที่อาร์มมาดูพี่ฉีดตูด
Hey.
เฮ้ย
ไปไหนวะเนี่ยโอ้ my god
หืม
อาร์มลองดิ
Hey, boys, there's a problem.
What is it?
Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here.
แล้วพี่ไปไหนอะ
What's going on?
There's something going on downstairs. I think it's a fight.
Let's go. All right, step aside. Let's go.
ยังไงต่อเนี่ยอามต้องกลับมาที่ห้องปะเหมือนต้องกลับมาที่ห้องนะ
เอาว่ะ น่าจะใช่ ว่าห้องเราอยู่ไหนน่ะ
เหมือนชั้นบนอะนี่ไง
Let's go. Shake down! Up against the bars, inmate.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
Did you hear me? I said up against the bars.
อะไร
อะไรพี่โดนอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยโดนตรวจห้องเหรอ
เออโดนตรวจห้องอาม
ห้องนี้มีอะไรบ้างน่ะ
ชิบหายแล้วโถส้วมไง
เอ้า เฮ้ย
อามช่วยพี่ เร็ว เออ เฮ้ย
เอามันจะ
เดี๋ยว
Not here. Should hide it somewhere else.
อามต้องถือ ไว้ปะวะหรือ
There's gotta be a better place to hide it.
ซ่อน ไม่มันค้นยังใต้เตียงอะเดี๋ยว
เอ้า
อ๋อ
โอ้
เออเอาแอบไว้เอาแอบไว้ โอ้ย
เย้
All right, arms up.
ยกแขนขึ้น โอ๊ยอย่าจับข้างล่างบ่อย ฮะมันแหนมตุ้มจิ๋ว
Back up against the bars. Sir, it's clean.
<laughs>
โอ้ยแม่งเลยมันละเอียดจังวะ
อุ้ย
อุ้ยเกือบแล้วอาม อุ้ยถ้าเกิดอามไม่ช่วยพี่โดนค้นแล้วพี่โดนยิงตัวตายห่าแล้วเลย เฮ้ยใครอะ
Hey, baby. You good?
ฮะ
เฮ้ยเมียเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเมีย
เฮ้ย
อาม
God, I missed her.
มีเมีย
I miss you too.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้เรียกผู้ปกครองมาเยี่ยมอะไรกันน่ะ
นี่วัน เออ
Linda,
ลิ
I got a
อ๋อชื่อลินด
นดา
plan to get out of here.
า
Good. What can I do?
Don't worry.
ไม่ต้อง ห่วงนะ
I got someone helping me in here.
Who's that?
มีบางคนที่ช่วย ฉันได้เขาชื่อวินเซนต์
His name is Vincent. Seems legit.
Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey.
This guy wants to take him down as much as I do.
What? Why?
I don't know yet, but I'll find out.
คือเราสงสัยว่าใครฆ่าฮาวีใช่ไหมน่าจะเป็นคดีเก่าของมันบ้าหรืออะไรวะ
So,
ไม่รู้อะ
ตกลงฮาวีนี่มันใครกันแน่
how's Alex?
วะ
Well, it's been 6 months.
นี่ไง
He misses his father.
ไอ้ล่ำล่ำอะ
Shit.
ใช่เหรอพี่เห็นมันพูดแล้ว
I miss him, Linda.
ถ้าเกิดเป็นล้ำล่ำอ่ะในคุกอ่ะแล้วเมียมันรู้ได้ไงว่า ชื่อฮาวี
Has he found out?
No, no, listen.
น่าจะมีเรื่องก่อนหน้านี้ ปะ
It's fine. He still thinks you're only really helping your uncle.
เออน่าจะ มีเรื่องก่อนหน้านี้เว้ยอาม
Good,
อืม
good.
Any trouble from Harvey?
Don't worry about that. He won't find us.
And you're sure?
Yeah, I got us a new place. We should be safe for now.
That son of a bitch.
เฮ้ยใช่ลำลำเปล่าวะ
Hey, baby, listen. We'll get through this.
มันเหมือน ไม่ใช่เว้ยเอา
We just have to stay
เออ
โหเอ้ยเหงาตายเลยกู
Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you.
<laughs>
Maybe she just missed her bus. I'll wait some more.
อามพี่เหงา
No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell?
เอ้ยโทรได้เหรอ
โทรเลย
I'd like to make a phone call, sir.
Let's go.
ถ้างั้นผมขอโทรหาเมียหน่อยเอ้าเมียพี่ท้องอาม
เฮ้ย เฮ้ยเอ้า
Yeah?
Carol,
แคโร ล
why aren't you here?
Because I'm at home expecting our baby.
Please, we've talked about this.
No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison.
I'm gonna be out soon.
ชิบหายแล้วเมียอามยังไม่ท้องแต่เมียพี่ท้องแล้วอามไม่มีพ่อ
Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you?
<laughs>
No, but I need to take care of the Harvey situation.
หาพี่อีกอะ
Carol,
เออ
you know that he killed Gary. He was my family, my own brother.
I know you miss him, but you can't bring him back. You're just going to get yourself killed.
Please, you know I have to do this.
I can't believe you, Vincent.
โอชิบหาย
เอ้า วางไปเลย
Hello?
<laughs> นอกจากไม่ได้จูบเมียกูยังงอนอีก ข้าวร้อนๆเลยอาม เฮ้ย ส่งซิก
Do you hear about the weather? There's a storm coming. I did.
ไม่มีใครวิ่งมาแทงกู
It's our window.
เลยใช่ไหม
We'll leave tonight. I'm ready.
โอ้โห
เฮ้ย
หุ้ยนี่ ไงไม่ต้องปีน
You got the wrench? Yeah.
เปล่า
Just don't drop it, okay?
เออดีว่ะไม่ต้อง เสียวอะไรอย่างนั้นเลย
Are you kidding me? You think I'll do this climb again? Let's hope we don't have to. There's nothing to hope for. It ain't happening.
จัดไป เออระหว่างตอนที่อาร์มขันเนี่ยพี่มีเรื่องเล่าตลกอะไรมาให้อาร์มฟังวะ
อ่ะฮะ
เนี่ยดูจากเมียตะกี้พี่ท้องใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
เออ <laughs> ทำไมมันยื่นอย่างนั้น <laughs> คือเมียตะกี้มันมีมุกตลกของคนคุกคนหนึ่งอ่ะ ติดคุกมา10 ปีอ่ะเมียโทรมาว่า เธอฉันท้อง ผัวก็ดีใจผัวในคุกก็ดีใจเอ้ยดีว่ะเอ้ยกูมีลูกก็ว่ะแต่พอเพื่อนลองมาคิดดูอีกทีไอ้เชี่ยกูติดคุก10 ปี <laughs> กูไปเอาอะไรแรงทำเมียวะ
เฮ้ย
เออลูกเรา แต่น้ำเชื้อไข่
I can't believe I'm out of this shithole soon.
<laughs>
It's not over until the fat lady sings.
มันอาจจะเป็น แบบนั้นก็ได้นะ
เออมันอาจจะเป็น แบบนั้นก็ได้นะ
Oh, she's gonna sing. Trust me. I sure hope so.
อุ้ย ไปไหนวะเนี่ย
ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
โอ้
ว้าว
นั่นไงไปจุดที่เหลืองๆนี่ไง นี่ไง ว้าว เออ ไปกล่องนะ
เฮ้ยคานไปอีกแล้ว <laughs> ดมตูด
ไม่มีดมเต่านะมีแต่ดมตูด เฮ้ยอามสิง
<laughs>
เฮ้ยแทรกซึม เฮ้ย เดี๋ยว
Betty okay? She's fine.
มีโจทย์เหรอ
มีโจทย์ อาจจะต้องแทรกซึมทีละนิดว่ะ
พี่นั่งไงอ่ะ
I'll raise you.
มันนั่งเองอ่ะ
อ้าว
พี่ไม่ได้กดอะไรเลย ชิบหายอ้าม มีตัว พี่ take cover ว่ะ รออาร์มว่ะ
Read 'em and win. Ah, no cheating.
อ้าว
I'll raise you.
แม่งนั่งเล่นไพ่กันแน่เลย ใช่ว่ามันนั่งเล่นไพ่อะอาร์มดูดิ
เฮ้ยจริง
Did you get your car fixed? Nah, not yet.
แล้วทำไงต่อ
ทำไมอ่ะ
Betty okay? She's fine.
เฮ้ยเอาแทรกซึมได้เลยเหรอ
Hey, Leo, get over here.
ชิบหายแล้วอาม
Read 'em and weep.
Oh, shit. Damn. We gotta bust this door open.
อ๋อ
Okay, on three. 1, 2. Wait, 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 wait.
เดี๋ยวฟ้าร้องไง
เฮ้ยเออว่ะ
Let's time it with the thunder.
เอ้ย
Okay. Okay, sure.
ชิบหายแล้วอามแล้ว มันให้เรากดเองจริงๆฟ้าร้องแล้วเอาเลยนะ อุ้ย
อุ้ย
It's working. Just a couple of more like that.
I'll raise you.
รอก่อนรอก่อน เออ
<laughs>
Read 'em and weep.
เออ
อือ
อุ้ย เฮ้ยออกมาข้างนอกแล้ว
โอ้
โอ้ my god
See that tower?
เฮ้ยเดี๋ยว
Yeah. That's where we're heading. All right.
บ้านใคร tower หอคอย
Watch out.
อุ้ยเดี๋ยว
Shit.
นี่ไงตัวข้างนอกเนี่ยหักคอมันทิ้งได้ไหมเนี่ย take down อาร์มหักคอจริงๆเอาว่าใครจะเอาอาร์มเอาวะ
เอา <chuckles> มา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 
อาร์มเอาเลยเอาไป อ่ะจัดการ เออ
อุ้ยเอา
เก็บศพเก็บศพ เก็บไม่ได้เหรอ
เก็บไม่ได้อ่ะ หลับแล้วหลับเลย
เอาชิบหายนอนป่วยกันพอดี
Over there. Near the warden's office.
เฮ้ย ตกใจอาร์มพูด เอาแล้วอีกคนนึงอ่ะ อันนี้เราต้องไปไหนน่ะ
เอามันจะไม่เห็นศพเหรอวะ
ฮะ
มันจะไม่เห็นศพเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอาร์มมา
Leo, over here.
เอาแล้วพี่จะไปไงอ่ะ เดี๋ยวนะอาร์มลองกลับมาหน่อยได้ปะ นี่ไงนี่ไง
โอ้
เออพาไปหน่อย โอ้ตัวหนักจัง <laughs> ต้องไปไหนกันเนี่ย
เนี่ยมันตรงนี้ขึ้นได้อ่ะ
ไม่ตรงนี้มันขึ้นไปแล้วไม่ใช่เหรอเคยขึ้นไปแล้วอ่ะ แต่ดูมีหน้าต่างอาร์มลองเช็คหน้าต่างดิ เฮ้ยเบรกได้เหรอ
อุ้ยเบรกเลยนะ อุ้ย แล้วทางอื่นไหมมีปะ
ไม่รู้อ่ะทางนั้นพี่เคยไปมาแล้วอ่ะแต่ว่ามันลงกลับไปข้างล่างนะอาจจะต้องเบรกว่ะ
โอ้โห
อ่ะลองดูนะ
Real smooth.
ชิบหาย โคตรดังเลยว่ะอาร์ม
I hope nobody hurt.
<chuckles>
<laughs> อุ้ยห้องว่างห้องว่าง ไม่มีใครว่ะมีแต่หนังสือ
I've never been to Asia.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ เนี่ย
Maybe I'll go there once this is all over.
จะไปเที่ยวที่ไหนดีครับ
<laughs>
จึ๊บ
I've never been to Asia.
เอเชีย นะ
Maybe I'll go there once this is all over.
ไม่มีอะไรเลยอาม
ไทยแลนด์หรือเปล่า
ไทยแลนด์นะเปล่า
เอาด้วย
<laughs> อาจจะต้องมีทางว่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
อามลองกดปล่อยดิ
Asia. That's the one place I wouldn't want to visit, that's for sure.
แอฟริกา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
America, the greatest country in the world.
อามนี่ ไง
Someone's there.
เฮ้ยมีกาดวะ อาม
Gotta be careful. Let's see, the Pacific Ocean. Ah, that sounds nice.
อามมาก่อนมาก่อนอย่าเพิ่งเล่นลูกโลกเดี๋ยวมาก่อนมาก่อน
Asia. That's the one place I wouldn't want to visit, that's for sure.
<laughs> นี่ลงล่าง
You see that Carson show last night?
ลงล่างลง ล่าง
Nah. Any good?
Great.
Who was on it?
วิจ่ามา
Oh?
Who were the guests?
I can't remember. I must be getting old.
You're not getting old. You're just drinking too much.
เฮ้ยเดี๋ยวอามห้องนู้นห้องนู้น เห็นไหม อามเอ
ว่าอันนี้ห้องพยาบาลนี่ใช่ปะ
อน่าจะห้องพยาบาล ใช่เลย ทำไง take down คู่เหรอ
So what the hell are we talking about?
Carson.
Right. You see it?
I already told you.
อาร์ม take down คู่จริงๆว่ะ
You should have.
เอายัง3
อ่ะ
2 1เดี๋ยว นอนทับกันไปเลย นี่เราออกทางนี้ว่ะ
There's the tower. Watch out for the light.
เอ้าไปที่ tower ว่ะ พี่ว่าแม่งถ้าเกิดเห็นโดนแน่ๆว่ะแสงไฟอะนะ ถ้างั้นเราต้องหลบว่ะอาร์ม
อืม
โอเคตามมาตามมาตามมา
อุ้ย
เอา เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นนะ อามมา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  ไปเร็วไปเร็วเร็วตามมาเอ้ยแสงไฟแสงไฟ
อุ้ย
Better avoid.
ชิบหายอามเอ้ยเอ้ยโดนเลย
no
no
ไม่น่ารีบเลยอ่ะ
ใจเย็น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  เอา อามดูดิพี่ดึบตูดอามอะ
<chuckles>
ไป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  เร็ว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  cover ก่อน cover กันน้ำ
ไปก่อน
โอ้ย แม่งเอ้ยถ้าเกิดเป็น Ghost Recon โก snipe ยิงมึงแล้ว เอาไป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  move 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 move
เฮ้ย
ระวังตีน เอาไปเร็ว
เฮ้ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อ่ะพี่รอดแล้วพี่รอดแล้วรออาร์มรออาร์มใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปเลยไปมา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  ค่อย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  เดี๋ยวพี่ไปหักคอมันให้ปะอาร์มใจเย็นนะ
อะไร
หลบไว้หลบไว้ พี่อาจจะต้องหักคอมันนะ ฮัลโหลจ้าตัวเอง ทำอะไรหรอ นี่ไง
อื อ สบายนะ
เออสบายแล้ว ปิดแล้วปิดไฟแล้ว
We can use that wire. We just need something to
เฮ้ย อะไรอะไร
เฮ้ย
slide down with.
zipline
ผ่านไฟเถอะ
<laughs> อาร์มต้องวนว่ะ นี่ไงอาร์ม zipline จริงๆ พี่หยิบมาแล้วอันหนึ่ง
ไม่ <laughs> ขวัญเสื้อ จะไหวเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
Get ready it's zip line time
Ah, shit.
<laughs> อุ้ยรอดอุ้ยมันไหวได้ไงวะ มาต่อไปตาพี่นะ ฮ่า get ready zip line ท่าอ้าวเฮ้ย
เอาอ้าว
ชอยอ้าม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลยเลย
อุ้ยไก่ตื่น อามเป็นซูเปอร์แมนเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโดน sniper เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เร็ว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  อ้ำหนีหนีอย่างเดียวโอ้
เออ
เอาโอ้ตัวกระแทก โอ้ย
They're shooting at us!
อุ้ยเอาตัวใครตัวมันกูวิ่งแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เปิด อี
อือ
เฮ้ยออกมาข้างนอกแล้วอามอิสระ อิสระ
The fuckers are shooting to kill!
โอ้
Don't stop!
Trust me,
อย่า หยุด
I've got no intention to stop.
ไปเลยไปเลยไปเร็วไปเร็ว
จงอย่าหยุด หนี หนี ทางไหนวะเนี่ย วิ่งไปก่อนละเปิดก่อนได้เปรียบอาม โอ้ยสไลด์ อุ้ยทำไมอามหัวลง
วิ่งเร็วเร็ว
อุ้ยรถแล้ว โอ้ my god เฮ้ยมันง่ายจัง
เฮ้ย
easy แล้วแม่งโคตร easy เอาวะ
เอ้า
Hey, I've been meaning to ask you something.
What's that?
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
Yeah, what about it?
Did you really do that when you were a kid?
No.
What?
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Tell me you're joking.
No. I'm just glad it worked.
Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it.
Me neither.